เมื่อเราเปลี่ยนสภาพแวดล้อมไม่ได้ แต่เราสามารถเตรียมร่างกายให้แข็งแรงได้ โดยเฉพาะบ้านเราในตอนนี้นะคะ มีฝุ่นเต็มไปหมดเลยค่ะ ดังนั้นเราจึงต้องเตรียมความพร้อมของร่างกายของเราให้แข็งแรง โดยเฉพาะระบบทางเดินหายใจ วันนี้ก็เลยจะมาแนะนำอาหารเสริมสร้างภูมิต้านทานของเราให้แข็งแรง ตัวนี้ค่ะ Suplex 7 เข้ามาในรูปแบบของแคปซูลนิ่ม ทานง่ายนะคะ ข้อดีของแคปซูลนิ่มจะทำให้คงสภาพสารอาหารที่ดีที่สุด เวลาทานไปแล้วเนี่ยจะดูดซึมได้ทันที ไม่มีสารตกค้างเหลือในร่างกาย ทานวันละ 1-2 แคปซูลพร้อมมื้ออาหารนะคะ บอกได้เลยนะคะ รู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงตั้งแต่วันแรกที่เริ่มรับทานเลยค่ะ และเห็นผลทางร่างกายภายใน 2 สัปดาห์นะคะ ทานแล้วสามารถลดภูมิแพ้ที่ต้นเหตุ เสริมสร้างภูมิต้านทานให้ต่อสู้กับไวรัสและแบคทีเรีย รวมไปถึงคัดกรองสิ่งแปลกปลอมที่จะเข้าไปสู่ปอดและทางเดินหายใจ ขจัดของเสียและสารตกค้างในปอดได้ด้วยนะคะ ช่วยเพิ่มออกซิเจนในเลือด และดูแลระบบทางเดินหายใจได้ดีมากเลยค่ะ กินมาจนถึงวันนี้ รู้เลยค่ะว่าตัวเองแข็งแรงขึ้นมา ไม่เคยเป็นหวัดเลยนะคะ 1 กระปุกมี 60 แคปซูล กินได้ถึง 2 เดือนเลยนะคะ ปกติ 980 นะคะ แต่ตอนนี้เป็นราคาโปรโมชั่น ลดลงมา 200 บาท เหลือ 780 ค่ะ และที่พิเศษสุดๆนะคะ ซื้อ 2 กระปุก 1,960 เนี่ย แถมฟรีไปให้อีก 1 กระปุกนะคะ รวมเป็น 3 กระปุก 1,960 ค่ะ ไม่ว่าจะวัยไหนก็ตาม เราควรจะต้องดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพ แล้วก็ทานกระปุกนี้นะคะ ฝากอาหารเสริมดีๆ อย่าง Suplex 7 ไว้ด้วยนะคะ